เรามาลงจุดลงรถ ที่จะไปท่องเที่ยวอูไถซันแล้วนะครับ อันนี้รถมาส่งจุดที่พวกเราลงกันนะฮะ ครับ เจของเรา มา
亲爱的游客朋友们，欢迎来到全球首批世界地质公园五台山。下面为您介绍
รถอุทยานไปแล้วครับ เราจะเดินเริ่มเดินกันตรงจุดนี้นะครับ
保护生态环境。在观光游览的同时，请大家
ถ้ามีลมพัดมาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เราอยู่ตรงจุดนี้กันใช่ไหมครับ อ่า เสร็จแล้วอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินตามเส้นทางไปเลยนะครับ เดินตามเส้นทางไปเลยนะครับ แล้วเราจะไปเจอกันตรงเขื่อนนะครับ ตรงนี้คือเขื่อนน้ำเนาะนะครับ ตรงนี้มันจะมี ลิฟต์ที่เจเจบอกนะครับ ลิฟต์เนาะ ไม่ใช่ลิฟต์ บันไดเลื่อนนะครับ บันไดเลื่อน ก็เราถ้าเจอบันไดเลื่อนก็คือจุดสุดท้ายตรงจุดนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยขึ้นบันไดเลื่อนเราก็จะไปเจอกันบนเขื่อนนะครับ ตรงสันเขื่อนเลย ตรงนั้นก็จะมีจุดขายของ จุดนัดพบของเราคือสันเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเจเจแจ้งเวลาอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงจุดนี้ถ้าท่านไหนเดินเดินขึ้นไม่ไหวสามารถ ขึ้นบันไดเลื่อนได้ บันไดเลื่อนก็คือสามารถจ่ายหน้างานได้เลยท่านละยี่สิบหยวน นะครับ เขาจะมีตั๋วให้เราสแกนจ่ายก็ได้หรือว่าจ่ายเงินสดก็ได้อาลีเพย์ได้นะตรงจุดนี้นะครับอ่าแต่ว่า ตรงจุดนี้ถ้าเดินไปก็ประมาณเกือบสองกิโลกว่า นะครับ ตรงจุดที่เราเดินไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีเส้นทางตรงจุดจุดเนี้ยนะครับ ที่เราอาจจะไม่ได้เจอเพราะว่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปแล้วเขาปิดเส้นทาง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ให้เราลงเส้นทางนี้ เขาจะให้เรามาลงเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งก็คือจะเป็นเส้นทางที่ลงตรงกลางตรงจุดนี้ เพราะเราต้องเดินเส้นข้างบนก่อน เดี๋ยวเจเจนำไปนะครับทุกท่าน เดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายรูปถ้าเจอบันไดเลื่อนเมื่อไหร่ก็คือจุดสุดท้ายแล้วนะครับผม จุดที่ไฮไลท์ที่ถ่ายรูปกันเลยก็คือตรงจุดนี้นะเราลงไปจะเจอจุดนี้นะครับ เป็นจุดไฮไลท์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเจอที่เป็นเส้นทางเป็นแอ่งน้ำตามทางไปเรื่อยๆ ก็จะลัดเลาะไปเรื่อยๆ ถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นวิวทะเลสาบตรงกลาง ถ่ายรูปกับหินสีแดงทั้งหมดก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ แต่จุดไฮไลท์คืออยู่ตรงนี้อย่าลืมถ่ายนะครับ ที่เป็นสะพานแล้วก็เป็นช่องช่องน้ำตกเล็กๆนะครับอ่าตรงจุดนี้เนาะส่วนก่อนขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ก็จะมีน้ำตกใหญ่ แต่ช่วงนี้จะจะไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าน้ำมันมันเยอะก็จะเห็นน้ำตกสวยแบบนี้ ถ้าน้ำน้อยก็จะไหลแบบ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงจุดนี้
แนะนำให้ขึ้นบันไดเลื่อน
อ่าเจเจแนะนำถ้าท่านไหนเดินไหวนะครับ ตามเวลานัดหมายนะครับ ก็ ก็เดินขึ้นทางขึ้นได้ เพราะมันจะเป็นทางชัน เป็นทางเขาเรียกอะไรนะตามทางครับ ถ้าทุกท่านไม่อยากขึ้นบันไดเลื่อน นะครับ ทางก็จะชันดิ่งนิดนึง นะครับเท่านั้นเองแต่ว่าเรายังไงอ่ะทางขึ้นนะครับ กับบันไดเลื่อนอ่ะนะครับ ก็จะไปเจอกันตรงจุดห้องนะครับ ไม่ว่าจะเดินขึ้นหรือว่าขึ้นบันไดเลื่อนเจอกันจุดห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากห้องน้ำอ่ะทุกท่านก็จะต้องเดินเท้าขึ้นไปอีก ประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงเขื่อน นั่นเอง นะครับผม
ในระหว่างบันไดเลื่อนนะคะ มันมีที่ต้องต้องไปถ่ายหรือเปล่าคะ
ตรงบันไดเลื่อนไม่มีแล้วครับ ก็คือวิวสุด